ประตูระบายน้ำบริเวณสถานีประมงน้ำจืดพะเยาเริ่มการระบายน้ำจากกวานพะเยาลงสู่แม่น้ำอิงครับหลังจากที่แม่น้ำอิงมีปริมาณน้ำน้อยจนเกษตรกรไม่สามารถที่จะทำการเกษตรได้ก็ทำให้จังหวัดพะเยามีมติให้ระบายน้ำจากกวานพะเยาที่มีอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรลงสู่แม่น้ำอิงในปริมาณ สามถึงห้า ล้านลูกบาศก์เมตรนายปาโมกปิงเมืองผู้อำนวยการโครงการชลประทานพะเยาบอกว่าปริมาณน้ำในกวานพะเยายังคงมีเพียงพอที่จะช่วยเหลือเกษตรกรในบริเวณลำน้ำอิงให้ใช้น้ำได้อย่างทั่วถึงตลอดระยะทาง ห้าสิบสี่ กิโลเมตรครับคาดว่าภายใน ห้า วันน้ำที่ระบายจะไปถึงพื้นที่ท้ายน้ำทางนี้ที่ผ่านมาแม่น้ำอิงเกิดวิกฤตระยะทางกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรไม่มีน้ำอยู่เลยครับและยืนยันว่ากวานพะเยามีปริมาณน้ำเพียงพอไม่ทำให้ประชาชนในเขตชุมชนเมืองประสบปัญหาขาดน้ำดิบสำหรับผลิตน้ำประปาครับ ส่วนที่จังหวัดพิจิตรนะครับภัยแล้งและฝนทิ้งช่วงยาวนานก็ส่งผลทำให้แม่น้ำยมที่ไหลผ่านอำเภอโพประทับช้างอำเภอบึงนารางแห้งขอดลงครับหลายจุดน้ำไม่เพียงพอต่อการสูบน้ำเพื่อนำไปหล่อเลี้ยงต้นข้าวทำให้ชาวนาได้รับผลกระทบอย่างหนักหลายคนต้องทำการขุดเจาะบ่อบาดาลเพื่อที่จะทำให้ต้นทุนแล้วก็ทำให้ต้นทุนในการทำนาเนี่ยสูงขึ้นครับ